มาเด้อจ้า From Farm to Table เนาะจ้า ก็คือว่าผัดถั่วลันเตาหวานจ้าพี่น้อง พอดีว่ามาเก็บ Sugar Snap Pea เนาะจ้า หรือว่าถั่วลันเตาหวานนั่นเองจ้าพี่น้อง ขอบอกว่าลูกสดๆก็กินได้เนาะจ้า เอาไปผัด เอาไปเฮ็ดอิหยังกินก็แซ่บคือกันเนาะจ้า มีรสหวานมากๆจ้า แล้วก็กรอบดีอีหลีจ้า มื้อนี้เนาะจ้า แดดก็อย่างฮ้อนเลยเนาะจ้า อีฉันก็มานั่งตากแดดเก็บอันถั่วลันเตาหวานอยู่นี่เนาะจ้า เออ เขาบอกว่ามันดกมันงามอีหลีจ้าพี่น้อง จริงๆเขาเจ้าว่ายอดมันก็ผัดแซ่บคือกันเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ ฝีมือมื้อนี้ก็คือว่าเป็นคุณเพื่อนสาวเนาะค่ะ นางมาอั่นเยี่ยมเนาะจ้า ก็มาค้างคืนอยู่นำจ้า แลงมาเนาะค่ะ นางก็แสดงฝีมือการผัดถั่วลันเตาหวานสู่กินเนาะจ้า ใส่กุ้งนำพร้อมเด้อ เออ เขาบอกว่าแซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง ยิ่งได้ผักถั่วลันเตาได้มาสดๆแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง ขอบอกว่ากรอบแล้วก็หวานอีหลีค่ะ ซึ่งแม้ว่าปกติแล้วก็มักซื้อมากินเนาะจ้า ตากจากตลาดเนาะจ้า แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิใบมันสิแก่ไปเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็แบบจะหยาบๆแหน่เนาะจ้า ยำนี่เคี้ยวไปนี่ก็คือว่าเออบ่ขาดเนาะจ้า นี่เนาะค่ะ ก็ขอบอกว่าเออมันมีความแตกต่างกันอีหลีจ้า สำหรับผักสดๆที่เก็บมาใหม่ๆเนาะจ้า กับผักที่อยู่ตลาดอยู่มาสักพักแล้วเนาะจ้า ถั่วลันเตาหวานแบบสดๆนี่เนาะจ้า ก็คือว่าแม่ว่ามักสิเอาไปกินกับป่นกับแจ่วจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง จิ้มแจ่วแบบอู้แซ่บคักจ้า แล้วก็แบบมันหวานๆกรอบๆดีคักเนาะจ้า แล้วยิ่งเอามาผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งแบบนี้เนาะจ้า เขาบอกว่าฟินมากๆเลยเนาะจ้า บ่แม่นหยังดอกเพื่อนสาวแม่ว่านางเฮ็ดกับข้าวแซ่บจ้า ขอบอกถ้าแม่ว่าเฮ็ดก็คงสิบ่ได้แซ่บส่ำนางดอกเนาะจ้า โรยพริกไทยตบท้ายแบบนี้เนาะค่ะ เขาบอกว่าหอมแซ่บอีหลีจ้าพี่น้องเบิ่งติล่ะ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า มื้อนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย.